รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับวันนี้เราเปิดรายการกันมาด้วยบรรยากาศในช่วงของเทศกาลแห่งความสุขช่วงของคริสต์มาสนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็กำลังเลือกซื้อเลือกหาของขวัญของกำนันไปฝากให้คนพิเศษแล้วก็บุคคลที่รักนะครับแน่นอนครับในสัปดาห์นี้ในรายการของเราช่วงของต้นกล้าสหกรณ์ผมมีของขวัญที่มีความน่าสนใจมีความหลากหลายและมีคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับติดตามกันให้ได้ในรายละเอียดกับในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์ครับแต่ว่าในช่วงแรกนี้นะครับก่อนอื่นจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการปลูกข้าวด้วยแหนแดงนะครับซึ่งเป็นวิธีการปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรลำพระเพลิงในจังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งสามารถติดตามได้จากช่วงแรกนี้ครับสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับ
คุณผู้ชมคะช่วงสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ในดินแดนแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานอีกแห่งหนึ่งค่ะซึ่งมีคำขวัญประจำอำเภอที่ว่าลำพระเพลิงน้ำใสผ้าไหมเนื้องามข้าวหลามนกออกถั่วงอกวังหมีหมี่ตะคุค่ะ วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสหกรณ์การเกษตรลำพระเพลิงจำกัด จังหวัดนครราชสีมา สหกรณ์แห่งนี้จะมีความเข้มแข็งและโดดเด่นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สิ่งที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัด ให้การสนับสนุนนะด้านแรกก็จะเป็นในเรื่องของการเข้ามาให้คำแนะนำส่งเสริม ซึ่งจะทำเป็นประจำแทบทุกสัปดาห์นะครับ ที่จะมาแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมภายในการบริหารจัดการนะครับ และอีกอย่างสิ่งที่เราช่วยเหลือสหกรณ์ในตอนนี้ก็คือ จะมุ่งเน้นในเรื่องทุนของสหกรณ์เองนะครับ ก็คือจะหาแหล่งทุนที่อัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างจะราคาต่ำที่ค่อนข้างจะถูกมาให้สหกรณ์นะครับ
สหกรณ์การเกษตรลำพระเพลิงจำกัด จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์แรกตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประเภทสหกรณ์การเกษตร จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่มีพื้นที่อยู่ในเขตโครงการชลประทานลำพระเพลิง ทำให้ได้รับผลผลิตเพิ่มขึ้น และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสหกรณ์แห่งนี้ได้ดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจรับฝากเงิน ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายธุรกิจรวบรวมผลผลิต และสถานีบริการน้ำมัน ซึ่งดำเนินกิจการติดต่อกันมากว่า สามสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ
คือการดำเนินงานของสหกรณ์ลำพะเพิงเนี่ย เราใช้หลักคือความต้องการของสมาชิกเป็นหลัก ก่อนที่เราจะทำเข้าแผนบรรจุแผนแต่ละปี เราต้องประชุมสามัญประจำปี ก่อนจะประชุมสามัญประจำปีแล้วก็ประชุมกลุ่ม ประชุมกลุ่มเพื่อ ให้สมาชิกได้พิจารณาว่าแต่ละปีเนี่ย เขาต้องการอะไร อันนี้ตัวนี้เราจะเอามารวมเป็นแผน
คุณผู้ชมคะ สหกรณ์การเกษตรลำพระเพลิงจำกัดแห่งนี้ได้มุ่งเน้นถึงความพอเพียง พออยู่พอกินของชาวสหกรณ์ โดยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงขึ้น เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ของผู้สนใจ ภายในศูนย์ก็ประกอบไปด้วยการปลูกข้าวอินทรีย์ต้นเดี่ยว โดยใช้แหนแดง ในการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพต่างๆ เพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมีในการทำการเกษตร อีกทางนวัตกรรมบ่อแก๊สชีวภาพ เป็นระบบการเกษตรที่สมบูรณ์ ใช้เป็นพลังงานทดแทนภายในครัวเรือน และยังลดค่าใช้จ่ายในการซื้อแก๊สหุงต้มได้อีกด้วยค่ะ
โครงการเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายอยู่ในนั้นก็ตั้งแต่โครงการส่งเสริมการเลี้ยงหมูบนบ่อแก๊สชีวภาพ เพื่อให้สมาชิกหรือเกษตรกรเนี่ย ได้มีปุ๋ยไว้ใช้ในการเกษตรโดยไม่ต้องซื้ออีกอันนึงก็ได้ ใช้พลังงานทดแทน ซึ่งเกิดจากการที่มูลหมูเนี่ยหมักแล้วเกิดแก๊สนะคะก็ได้แก๊สใช้ในครัวเรือนก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วยนะคะ
สหกรณ์ได้เห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกและเกษตรกร จึงได้จัดให้มีโครงการพัฒนาการผลิตเกษตรอินทรีย์ขึ้นหลายโครงการ ภายใต้แนวคิดของสหกรณ์ที่ว่า การมีชีวิตอยู่คือการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สร้างฝันที่สหกรณ์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขยิ่งขึ้นค่ะ
ตั้งแต่ที่เข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์สหกรณ์ก็ มีอะไรหลายอย่างให้สมาชิกอย่างเช่นแหล่งเงินกู้ มีความรู้ เราอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการเกษตรทางสหกรณ์จะจัดอบรมให้สหกรณ์ให้สมาชิกทุกคนค่ะ
วันเวลาอันยาวนานที่ผ่านไปไม่ได้ผ่านเลยแค่วันและเวลา แต่สหกรณ์แห่งนี้ได้สร้างบ้านหลังใหญ่ สร้างครอบครัวที่มีสมาชิกจำนวนมาก ซึ่งสามารถพึ่งพาตนเองได้ สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ จนก่อให้เกิดความผูกพัน เสมือนพี่น้อง ซึ่งความรู้สึกนี้สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานชาวสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้เห็นความสำคัญของความเป็นสหกรณ์สืบไปค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของการเลือกของขวัญแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเหมือนกันจำเป็นจะต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์มาช่วยคิดช่วยตัดสินใจนะครับแต่ของขวัญนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีราคาแพงเสมอไปนะครับขอแค่ว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพถูกใจผู้รับและเหมาะสมกับกาลเทศะเท่านี้ก็พอแล้วนะครับซึ่งในช่วงนี้นี่เองนะครับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับโครงการเทศกาลกระเช้าสินค้าสหกรณ์เพื่อส่งมอบความสุขให้กับคนไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ไปฟังพร้อมกันนะครับในช่วงของคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่วงเทศกาลใกล้จะถึงนะครับขณะนี้ดูเหมือนเป็นช่วงเริ่มต้นของงานเทศกาลสำคัญสำคัญ ตั้งแต่วันคริสต์มาสเป็นต้นไปซึ่งพี่น้องที่นับถือศาสนาคริสต์ก็คงถือเป็นโอกาสสำคัญที่สุดของรอบปีที่ต้องมีการรวมญาติรวมพี่รวมน้องเฉลิมฉลองรวมทั้งมีพิธีการสำคัญตามหลักพิธีการทางศาสนาต่อเนื่องไปถึงเทศกาลปีใหม่ หลังเทศกาลปีใหม่ยังต่อไปยังเทศกาล อื่นๆเช่นตรุษจีนก็มีนะครับหรือแม้แต่เรื่องของวาเลนไทน์ที่จะเกิดและก็ไม่ลืมที่จะมีช่วงของวันมาฆบูชาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมของทุกปีช่วงต้นปีหลังนี้จะมีเทศกาลค่อนข้างมากมายได้แน่นอนครับ ในเทศกาลสำคัญสำคัญเนี่ยเรามักจะต้องหาของดีของที่ถูกใจไปมอบให้กับผู้ที่เราให้ความเคารพนับถือ มอบให้บุคคลที่เรารัก นะครับมอบให้กับบุคคลที่เราคิดว่าเราห่วงหาห่วงใยมีความอาทรนะครับเราก็ต้องไปเลือกหาซื้อสินค้าตามชนิดเป็นปัญหาที่ผมเองก็พบทุกปี ว่าเอ๊ะจะซื้ออะไรไปฝากใครดีจะเป็นสินค้าประเภทไหนที่เหมาะสมกับบุคคลที่เราต้องการไปพบไปฝากไปแสดงความเคารพด้วยความจริงใจในกลุ่มของสินค้าสหกรณ์นั้นมีสินค้าหลากหลายประเภทสินค้าหลากหลายชนิดมาก เรามีสินค้าที่ผลิตโดยพี่น้องสมาชิกสหกรณ์พี่น้องสตรีกลุ่มสตรีสหกรณ์รวมทั้งเป็นผลิตภัณฑ์หลักๆของสหกรณ์แต่ละประเภทก็มี สี่ห้า ปีมานี้เรามีการปรับมาตรฐาน ปรับเรื่องของแพคเกจิ้งปรับเรื่องความรับผิดชอบของสินค้าตามมาตรฐานสากลมากมาย ตั้งแต่สินค้าเล็กๆนะครับผ้าเช็ดมือทำจากฝีมือของสมาชิก ไปถึงสินค้าชิ้นใหญ่แม้แต่เรื่องของอาหาร เรื่องของสินค้าแปรรูป เรื่องของผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือแม้แต่สินค้าแปรรูปอื่นๆ เรามีการจัดรวบรวมจากสมาชิกสหกรณ์มารวมไว้ โดยกรมเสริมสหกรณ์จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเอาสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมาจัดเป็นกระเช้าเพื่อนำไปสู่การมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่เคารพรักนับถือเทศกาลปีใหม่นี้ หรือเทศกาลที่จะตามมา วันนี้เราพร้อมแล้วนะครับที่จะเปิดให้บริการที่กรมเสริมสหกรณ์ที่เทเวศ ท่านสามารถติดต่อได้เลือกซื้อสินค้าประเภทได้ ตั้งแต่ราคา ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สามพัน บาท ท่านจะได้กระเช้าที่มีคุณค่า แล้วก็เลือกที่ประเภทสินค้าก็ได้นะครับ ว่าควรจะเป็นสินค้าแปรรูปที่เก็บไว้ หรือจะเป็นสินค้าสด หรือแม้แต่ข้าวสาร ซึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพของสหกรณ์นม หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ที่เรียกว่า handmade นะครับ ที่สามารถจะนำไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้อย่างที่สบายใจ และผู้รับเองก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ และที่สำคัญจะได้ช่วยเหลือเศรษฐกิจของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ของประเทศไทยด้วยกันเอง จะถือโอกาสนี้ที่จะเรียนว่าเทศกาลของขวัญปีใหม่ถือเป็นเทศกาลสำคัญ กรมเสริมสหกรณ์ได้พร้อมแล้วที่จะให้บริการในการนำเอาผลิตภัณฑ์จากสมาชิกสหกรณ์ที่มีมาตรฐาน มาจัดเป็นกระเช้า มาห่อเป็นในรูปของขวัญ หรือจะส่งในปริมาณมากอะไรก็แล้วแต่ ติดต่อเข้ามาที่เว็บไซต์ของกรมก็ได้นะครับ ซี พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือต่อโทรศัพท์เข้ามาที่กรมตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ หรือว่ารายละเอียดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะให้รายละเอียดในรายการนะครับ ว่าเราจะมีกระเช้ากี่ประเภท แต่ละประเภทจัดยังไงจะส่งให้ท่านอย่างไร ถ้าซื้อหมื่นบาทขึ้นไปแล้วจะส่งให้ท่านถึงที่ หรือแม้แต่ท่านบอกมาว่าจะส่งให้ใครเอานามบัตรมาติดให้เราก็จะส่งให้ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นรายละเอียดผมขอเรียนว่าสินค้าสหกรณ์ที่เรามุ่งมั่นและปรับมาตรฐานปรับการยอมรับปรับมาตรฐานการผลิตมาตรฐานควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน และที่สำคัญ ไม่ใช่สินค้าใกล้หมดอายุหรือหมดอายุแล้ว เรารับรองคุณภาพตรงนี้เพราะเหล่านี้คือสินค้าที่ดีจากสหกรณ์ที่กรมได้คัดเลือกคัดสรรและผ่านมาตรฐานสินค้าสหกรณ์แล้วเท่านั้นจึงจะเข้ามาร่วมรายการแล้วก็ให้บริการพี่น้องได้ อย่าลืมนะครับเทศกาลสำคัญอย่างนี้สินค้าสหกรณ์ขอเสนอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งและเสนอเป็นทางเลือกที่สำคัญที่จะได้มีโอกาสซื้อหาสินค้าเหล่านี้เพื่อมอบหมายให้กับคนที่เรารักครับยินดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งในภารกิจสำคัญของกรมส่งเสริมสหกรณ์นั่นก็คือการเข้าไปส่งเสริมและพัฒนาในส่วนของสถาบันเกษตรกรและกลุ่มอาชีพสหกรณ์ให้มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานนะครับขณะเดียวกันก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเข้าไปส่งเสริมและดูแลเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์เรื่องของการพัฒนารูปแบบหีบห่อต่างๆให้เหมาะสมและตรงกับความต้องการของตลาดด้วยเหมือนกันนะครับรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ก็มีความสำคัญไม่แตกต่างกันครับและวันนี้หนึ่งในโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวทั้งหมดนะครับก็คือรวมมาอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้สำหรับการจัดเทศกาลกระเช้าของขวัญของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับบุคคลที่รักและเคารพนับถือโครงการดีๆแบบนี้นะครับผมจะมาร่วมพูดคุยกับผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยและพัฒนาสินค้าและบริการกรมส่งเสริมสหกรณ์ผอ.ภัทราสมร่มเย็นวันนี้ให้เกียรติกับรายการของเราและยืนอยู่ข้างๆแล้วนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ก็มาพูดคุยกับเรื่องราวดีๆนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องของเทศกาลกระเช้าของขวัญหลายคนก็นึกถึงนะครับแล้วก็ปีนี้ก็พิเศษด้วยเหมือนกันที่กรมส่งเสริมสหกรณ์พยายามที่จะจัดโครงการนี้ขึ้นมาในการนำสินค้าสหกรณ์ที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพอยู่แล้วมารวบรวมไว้อยู่ในที่ที่เดียวกันคำถามแรกอยากจะถามผอ.ภัทราสมนะครับว่าแนวคิดที่มาของโครงการที่เรานำสินค้าสหกรณ์นะครับมาจัดเป็นกระเช้าของขวัญเนี่ยอยากให้เล่าถึงที่มาตรงนี้หน่อยครับ
ค่ะในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะมีภารกิจและก็บทบาทหน้าที่ในการกำกับดูแลแนะนำส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรนะคะตลอดจนให้พัฒนาในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านั้น
ครับ ครับ
เพื่อให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน
ครับ ครับ
นะคะรวมทั้งพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามตลาดต้องการนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับสมาชิกสหกรณ์เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ตรงนั้นไปด้วยนะคะก็เลยจัดเป็นโครงการเทศกาลกระเช้าสินค้าสหกรณ์เนื่องในโอกาสปีใหม่ค่ะ
ครับ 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 ทีนี้ผมอยากจะดูแล้วล่ะครับว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วมาจากที่ไหนต้องให้ผอ.ภัทราสมแนะนำกันเป็นทีละอย่างเดี๋ยวอยากให้ผอ.พาไปดูหน่อยครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ทางนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เชิญครับอย่างจุดแรกที่เรามาดูกันก็เป็นสินค้าข้าวก่อน
ใช่ค่ะ
มีตัวไหนเด่นๆที่น่าสนใจบ้างครับผอ.
ค่ะ
ภัทราสม
ค่ะตอนนี้ข้าวเราอะนะคะจะมีในส่วนของข้าวหอมมะลิซึ่งขึ้นชื่อมากเลยนะคะในส่วนของที่ผลิตโดยสมาชิกสหกรณ์การเกษตรการผลิตที่มีรสชาติหอม
ครับ ครับ ครับ
หุงแล้วก็ออกมาทานแล้วก็อร่อยมากเลย
อย่างนี้คือข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหนึ่งดีพิเศษ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อย่างอันนี้คืออะไรครับผอ.
อันนี้คือข้าวหางนะคะ
ข้าวหางคืออะไรฮะ
ข้าวหางที่แปรรูปช่วงที่เขายังไม่สุกเต็มที่นะคะยังแบบอ่อนแก่แบบกลางๆ
ครับ
แล้วก็นำมาเป็นเป็นชงดื่มได้
อ๋อ มีประโยชน์ยังไงฮะ
แปรรูปสุขภาพแข็งแรงนะคะทานแล้วเนี่ยค่ะรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหน้าตาผ่องใสขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อ ครับ ครับ และสินค้าต่อไปที่เราจะไปดูกันนะครับ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของผ้าและผลิตภัณฑ์จากผ้านะคะอย่างเช่นเนี่ยค่ะเป็นผ้าฝ้ายซึ่งใช้ห่ม
โอ้
นะคะเพื่อที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกาย
โอ้เหมาะในช่วงหน้าหนาว
หน้าหนาวช่วงนี้มากเลย
ครับอันนี้ก็จะเป็นมีผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าแล้วก็แปรรูปผ้านะคะอย่างเช่นอันนี้เป็นผ้าเช็ดมือเห็นไหมคะ
ครับ
เห็นไหมประดิษฐ์ประดอยออกมา
โอ้โห
ออกมาเห็นไหมคะ
ตกผืนหนึ่งเนี่ยไม่กี่สิบบาทนะฮะแต่ว่ากว่าจะทำออกมาได้เนี่ยมันต้องใช้ฝีมืออยู่เหมือนกันอันนี้มาไกลมาจากที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ กว่าจะได้ออกมา ใช่ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องเลย
นะครับ ชิ้นต่อไปที่เราจะมาดูกันก็เป็นสินค้าสหกรณ์อีกประเภทหนึ่งที่สามารถนำมาจัดกระเช้าของขวัญได้ใช่ไหมฮะผอ.
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เป็นคืออะไรฮะ
เป็นเรื่องของผักผลไม้แปรรูปนะคะอันนี้คือผักนะคะในส่วนของกระเจี๊ยบ
อ๋อ ครับ
ซึ่งสามารถที่จะนำมาทานเล่นได้นะคะแล้วก็สามารถเก็บได้นานด้วย
ครับ กระเจี๊ยบอบกรอบ รสต้มยำ
รสมันยาว
ไม่มีผงชูรส
ใช่ค่ะ
โอ้โห
รักษาสุขภาพไงคะ
ครับแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นาน
เก็บไว้ได้นานได้ด้วย
อันนี้ส่วนหนึ่งที่ผมอยู่นี่ก็มีบรอกโคลีกรอบ
ใช่ค่ะ
นะครับมีเห็ดหอมกรอบอบปรุงรสด้วยยังมีอย่างอื่นไหมครับ
ใช่ มีค่ะศิลปะประดิษฐ์ไงคะ
ครับ
เราจะเก่งในเรื่องของงานฝีมืออย่างเช่นในเรื่องของโถเบญจรงค์นะคะตรงนี้มีลวดลายลายไทยหลายๆลายออกมานะคะ
อืม อืม ครับ ท่านผู้ชมฟังแบบนี้แล้วอยากจะซื้อแล้วนะครับงานนี้งานเทศกาลกระเช้าของขวัญของกรมส่งเสริมสหกรณ์จัดขึ้นที่ไหนและตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ค่ะจัดที่กรมส่งเสริมสหกรณ์อาคารหนึ่งชั้นหนึ่งห้องหนึ่งสองศูนย์
นะฮะ ครับ ฮะ
นะคะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้
ครับเหลืออีกไม่กี่วัน บางคนบอกอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดแฟนๆรายการของเราเนี่ยบางคนอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดอยากจะซื้อพอมาเห็นวันนี้ผอ.ภัทราสมพูดแล้วน่าสนใจหลายอย่างจะทำยังไงครับ
ค่ะโทรศัพท์มาได้เลยนะคะศูนย์
ครับ
สอง หก สอง แปด ห้า ห้า สาม หก
ครับ
หรือว่าสั่งมาทางอีเมลนะคะซี
อืม
พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นอีกนะคะหากซื้อเกิน
อ่า
หนึ่งหมื่น บาทจัดส่งถึงที่เลย
ครับอยากให้ผอ.ภัทราสม เชิญชวนท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทศกาลดีๆเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ครับ
ค่ะในส่วนของเทศกาลกระเช้าของขวัญนะคะปีใหม่ซึ่งจะ มาถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะก็ขอขอเชิญชวนนะคะ ผู้ใช้บริการนะคะทั้งเก่าและใหม่นะคะมาเลือกซื้อเลือกช็อปเลือกชิมหรือว่าจัดลงในกระเช้าได้นะคะเพราะฉะนั้นในการที่จะช่วยให้สมาชิกสหกรณ์นะคะมีรายได้และมีช่องทางการจำหน่ายสินค้ามากขึ้นนะคะก็มาช่วยกันเลือกซื้อสินค้าซึ่งผลิตโดยขบวนการสหกรณ์นะคะขอบคุณมากค่ะ
สามารถติดต่อได้ในหลากหลายช่องทางนะครับจะมาที่นี่เองที่กรมส่งเสริมสหกรณ์หรือว่าจะสามารถติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับรวมไปถึงทางอีเมลนะครับที่ผอ.ภัทราสมพูดไปเมื่อสักครู่นี้หลากหลายช่องทางนะครับอยากจะให้มาเลือกกันมากๆเพราะว่าช่องทางหนึ่ง เป็นความสุขของทางผู้ให้และผู้รับหลังจากที่ได้ส่งมอบกระเช้าของขวัญดีๆแบบนี้ไปแล้ว อีกด้านหนึ่งก็เท่ากับเป็นการสร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสถาบันเกษตรกร ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย ให้กับสมาชิกสหกรณ์ที่มีอยู่ทั่วประเทศ จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั่วถึงกันนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยและพัฒนาสินค้าและบริการกรมส่งเสริมสหกรณ์ผอ.ภัทราสมร่มเย็นที่มาพูดคุยเรื่องราวดีๆ เรื่องราวแห่งความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ ขอบคุณมากครับผอ.ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับเรื่องราวความสุขเรื่องราวของประโยชน์เนื้อหาสาระรายการเรายังไม่ได้จบแต่เพียงช่วงนี้นะครับไปตามกันต่อได้เลยครับในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานายยุทธพงศ์จรัสเสถียร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินทางตรวจเยี่ยมเพื่อมอบนโยบายแก่กรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยมีคณะผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้การต้อนรับซึ่งนายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้บรรยายสรุปภารกิจและโครงการต่างๆที่สำคัญของกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ
วันนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะต้องเข้าสู่ เอ อี ซี นะครับขณะเดียวกันเนี่ยของสหกรณ์เราเนี่ยเราก็จะต้อง พัฒนานะครับเพื่อไปแข่งกับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี นะครับในเรื่องของ Packaging เนี่ยเราก็จะต้องพัฒนาต่อไป
ในการทำงานปรับระบบการทำงานส่งเสริมสหกรณ์ที่ได้มีการพยายามที่จะให้เจ้าที่เราทำงานใกล้ชิดสหกรณ์มากขึ้นผมถือว่าวันนี้ได้มีระบบสำเร็จตายตัวที่ได้ทิศทางชัดเจนไม่ต้องไปจ้างใครที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญที่ไหนมาปรึกษาแต่เราได้ใช้ผู้เชี่ยวชาญของกรมเราวางระบบแล้ววันนี้เนี่ยขับเคลื่อนเดินหน้าไปแล้วและสุดท้ายคือมาตรฐานสินค้าสหกรณ์ที่เพิ่มขึ้นวันนี้เนี่ยได้รับการยอมรับจากทั่วประเทศและทั่วหลายประเทศทั่วโลกที่สั่งซื้อสินค้าจากสหกรณ์ไทยผมถือว่าในรอบปีที่ผ่านมาเป็นความสำเร็จของการทำงานร่วมกันในการขับเคลื่อนงานสหกรณ์ของประเทศ
คุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการปฏิบัติการด้านการส่งเสริมสหกรณ์ ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการให้บุคลากรของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ มีความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน โดยหน่วยงานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ต้องให้คำแนะนำการดำเนินงานแก่สถาบันเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคง และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ เนื่องในเทศกาลปีใหม่กรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมส่งความสุขด้วยเทศกาลกระเช้าสินค้าสหกรณ์มีผลิตภัณฑ์มากมายอาทิข้าวสารอาหารแปรรูปผลไม้แปรรูปนม ยู เอช ที ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมผ้าไหมผ้าฝ้ายทอมือ และผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายค่ะ และยังมีบริการจัดกระเช้าสินค้าให้อย่างสวยงามด้วยนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญของฝากเทศกาลกระเช้าสินค้าสหกรณ์จัดจำหน่ายระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นหนึ่ง กรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศ กรุงเทพมหานคร มีบริการจัดกระเช้าสินค้า และพิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป มีบริการจัดส่งฟรี เฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอบถามโทร ศูนย์ สอง หก สอง แปด ห้า ห้า สาม หก ในวันและเวลาราชการค่ะ
มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะครับสำหรับในช่วงนี้เราก็จะมาอ่านไปรษณียบัตรที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามามีส่วนร่วมกับทางรายการทั้งในการเสนอมุมมองข้อคิดเห็นแนะนำติชมให้กำลังใจทีมงานนะครับอย่างวันนี้เราก็เลือกมาสองฉบับเช่นเคยนะครับฉบับแรกมาจากอำเภอเมืองราชบุรีครับคุณสมชายปัญจเมธีเขียนมาบอกว่ามีโอกาสรับชมรายการของเรานะครับทำให้เห็นคุณค่าของชาวสหกรณ์ที่ยึดถือหลักความซื่อสัตย์ประหยัดตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงทำให้สหกรณ์แต่ละประเภทเกิดความเข้มแข็งและสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ตลอดไป ส่วนอีกฉบับหนึ่งนะครับมาจากอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีคุณสมยุติธรรมนะครับเขียนมาบอกว่า ได้รับชมรายการของเราเป็นประจำนะครับเลยอยากจะเขียนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสหกรณ์รายการนี้ทำให้ได้รับทราบข้อมูลสหกรณ์ประเภทต่างๆรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาในแง่มุมหลากหลายได้ดียิ่งขึ้นก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่นำเสนอข้อมูลดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณไปรษณียบัตรทั้งสองฉบับและจดหมายทุกๆฉบับที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับท่านผู้ชมที่อยากมีส่วนร่วมกับทางรายการก็สามารถส่งเข้ามาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับก็จะได้รับเสื้อสวยๆจากทางรายการส่งไปให้ถึงที่บ้านครับท่านผู้ชมครับผลิตภัณฑ์และสินค้าทุกชิ้นที่เรานำเสนอในรายการวันนี้นะครับล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากฝีมือและภูมิปัญญาของสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรในประเทศเราทั้งสิ้นนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยระยะเวลาอาศัยประสบการณ์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดนำมารวบรวมเป็นกระเช้าของขวัญนะครับส่งมอบให้กับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการส่งมอบความสุขในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วยกันซื้อของไทยสนับสนุนเกษตรกรไทยด้วยกระเช้าของขวัญสินค้าสหกรณ์ในช่วงปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกับรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนากันได้อีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับ วันและเวลาเดียวกันนี้ ผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ